หอยนางรมครับ หอยนางรมฉ่ำๆ ผักกระถิน หัวไชเท้า ซอสวาซาบิ ปลาหมึกครับผม ปลาหมึก โอ้ แซ่บๆ สวัสดีครับ วาซาบิครับ วาซาบิวันนี้ จุปลาหมึก ตอนนี้กรอกใส่เลย วาซาบิ บีบใส่ฮูมันเลยเนี่ย นี่ ใส่รวมมันเลย แล้วก็ซอสราดจักหน่อยพี่น้อง ซอสราดลงไป นี่ฮูมัน
พี่เต๋อรอดูท่านะ รอดูหน้าพ่อนะ
เลย เกลี่ยขี้ตมจักหน่อย แซ่บมากนะผม กินใส่ผักกินใส่ หอยนางรม หอยนางรมฉ่ำๆ มาเด้อครับ กินนำกันแซ่บๆ โอ้ ลืมข้าว แก้คาวจักหน่อยก่อน คลิปนี้ก็กินให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับเด้อ ปลาหมึก ผู้ใดอยากแซ่บก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ สูตรนี้ ลองเฮ็ดเบิ่ง ปลาหมึก ไอ้นี่เขาเรียกว่าปลาหมึก ไอ้ปลาหมึกหยังบุ พวกเขานี่ล่ะ หอยนางรม ซอสวาซาบิ ผักแกล้มก็มี ผักกระถินบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง กับหัวไชเท้า ลองเบิ่งสูตรนี้ รับรองว่าแซ่บ คลิปนี้ก็สิกินไปเรื่อยๆ เลยพี่น้อง ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ช่องไผ่พาแดกนะครับเด้อ ไผ่พาแดก channel น้องใหม่ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังแรงใจ